มันเปื้อนครับเอาแล้วครับ กราฟ UD:G 2F แล้วครับ หัวหน้าทีมครับ โอ้ kick the moon คำปัดคำปัดครับโอ้โห โอ้โห สวยงามมากเกี่ยวกับนักเตะครับ สับลังกาแล้วครับโอ้โหโอ้โห ยังไงก็เอียงครับ ลังกานะครับโอ้โหกราฟ UD:G เราจะทำได้ไหมเอ้ย กำ ทำท่าอย่างกาจะเกี่ยวเลยครับ สับของแท้ของแท้ ยังไม่หมดครับยังไม่หมด เอาเขาเหนื่อยแล้วครับ ไม่ต้องใช้มือครับโอ้ เอาแล้ว เด้งอยู่ได้